ค่ะร้านพูลลูนยางแตกนะคะ มาอัปเดตล้อมือสองอีกแล้วนะคะ แล้วก็จัดโปรล้อใหม่ยางเปอร์เซ็นต์ถูกกว่ามือสอง เก้าพันเก้าร้อย บาท สเปคกว้าง แปดจุดห้า นะคะ นี่เลยค่ะ มาจัดโปรชุดแรกให้เลยนะคะ ชุดนี้ แม็ก ที ซี ศูนย์ศูนย์ห้า ค่ะ กว้าง แปดจุดห้าสี่ วงนะคะ ใส่ล้น ห้า รู หนึ่งหนึ่งสี่ นะคะ ชุดนี้จัดโปรไปล้อใหม่แกะกล่องรัดด้วยยางเปอร์เซ็นต์ ราคาเพียง เก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเลยค่ะ เก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ มีชุดเดียวเท่านั้นเลยนะคะ เก้าพันเก้าร้อย บาท ราคานี้มีชุดเดียวหมดแล้วหมดเลยนะคะ ลูกค้าได้ล้อใหม่แกะกล่องค่ะ เก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะนะคะ นี่เลยค่ะ นะคะ แล้วก็มีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย บาทนะคะ นี่เลย เดี๋ยวพาไปดู สี่พันเก้าร้อย ก่อนเลยนะคะ ชุดนี้ค่ะ Mac ที อี สามเจ็ด นะคะ สีเทากัน ยาง สองหกห้า หกสิบ สิบแปด นะคะ ยางบิดโตนค่ะ ล้อสีเทากันนะคะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย บาทค่ะ ได้ทั้งแม็กทั้งยางเลยนะคะ สี่พันเก้าร้อย บาทค่ะ นี่เลยนะคะ ใส่ล้นหกรูตัวสูงนะคะ สี่พันเก้าร้อย บาทค่ะ แล้วก็มีแม็กใบพัดขีดแดง ล้องาน Emotion R สีแดงสดเลยนะคะ แม็กใบพัดขีดแดงค่ะ ขอบ ยี่สิบ นะคะ ยาง สองหกห้า ห้าสิบ ยี่สิบ ค่ะ ยางดีสโตนนะคะ นี่เลย ยางเป็นปีแถมไปเลยนะคะ ชุดนี้ นี่ค่ะ แม็กใบพัดขีดแดงขอบ ยี่สิบ ค่ะ นะคะ ล้อสวยๆเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ หกพันเก้าร้อย บาทค่ะ หกพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ใส่ล้นหกรูตัวสูงค่ะ หกพันเก้าร้อย บาทค่ะ แล้วก็มีชุดนี้นะคะ เป็นแม็กก้านยก ก้านยก เอส ยู วี กว้าง เก้า ออฟ ศูนย์ ค่ะ ยาง สองหกห้า หกสิบ สิบแปด ยางบิดโตน บิดโตนปี ยี่สิบสอง นะคะ ยางบิดโตนปี ยี่สิบสอง เลยนะคะ นี่ค่ะ ยางบิดโตนปี ยี่สิบสอง นะคะ ชุดนี้ค่ะ ชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ หกพันเก้าร้อย บาทค่ะนะคะ หกพันเก้าร้อย บาทนะคะ การยกล้อไม่ซ่อมนะคะ หกพันเก้าร้อย บาทค่ะนะคะ ชุดนี้นะคะ ล้อก้านยกนะคะ ยาง สองห้าห้า ห้าห้าสิบแปด นะคะ ปี ยี่สิบเอ็ด ค่ะ นะคะ ก้านยกยาง สองห้าห้า ห้าห้าสิบแปด นะคะ ยางปี ยี่สิบเอ็ด ค่ะ นะคะ นี่เลย อันนี้ก็ก้านยกเหมือนกัน ชุดนี้นะคะ ราคาก็อยู่ที่ หกพันเก้าร้อย บาทค่ะนะคะ หกพันเก้าร้อย บาทเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวมาเริ่มจากด้านหน้าเลยนะคะ เดี๋ยวเพิ่งเวียนหัวนะคะ นี่ค่ะ <laughs> หมุนกล้องไปมานะคะ นี่เลย มาเริ่มจากชุดนี้ค่ะ อันนี้แม็กอีแบนมือสองนะคะ กว้าง แปดจุดห้าสี่ วงค่ะนะคะ กว้าง แปดจุดห้าสี่ วง ใส่แล้วล้อไม่ยื่นไม่ล้นนะคะ ยางเป็นยางปี ยี่สิบสอง ค่ะ สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด นะคะ ชุดนี้นะคะ ยางปี ยี่สิบสอง เลย กว้าง แปดจุดห้าสี่ วง ล้อไม่ล้นนะคะ นี่ค่ะนะคะ ใส่ล้นหกรูตัวเตี้ยนะคะ ไม่ล้นนะคะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ ชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเลยนะคะ นี่ค่ะนะคะ แล้วก็ที่ ซี ศูนย์จุดห้า จัดโปรไปล้อใหม่แกะกล่องรัดยางเปอร์เซ็นต์ก็ เก้าพันเก้าร้อย บาทเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีล้อกุ๊กไก่ อันนี้ล้อกุ๊กไก่กว้าง แปดจุดห้าสี่ วง ยางปี ยี่สิบเอ็ด ค่ะนะคะ ยาง สองสี่ห้า สี่ห้า สิบแปด คู่หลัง สองเจ็ดห้า สี่สิบ สิบแปด ค่ะ ดอกยางแน่นๆเลยนะคะ ล้อกุ๊กไก่ ล้อใหม่แกะกล่องกว้าง แปดจุดห้าสี่ วง สเปคไม่ล้นนะคะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทค่ะนะคะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะคะ แล้วก็มีชุดนี้ค่ะ Mac เอส เอส อาร์ Mac เอส เอส อาร์ กว้าง แปดจุดห้าสี่ วงนะคะ ใส่แล้วล้อไม่ยื่นไม่ล้น ล้อมือสองนะคะ ราคาหลักพัน ชุดนี้ แปดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น ใครหาสเปคล้อไม่ล้นนะคะ ชุดนี้ราคาประหยัดเพียง แปดพันเก้าร้อย บาท Mac เอส เอส อาร์ ยางโอตานินะคะ สอง ปี ยี่สิบ ค่ะ สองสามห้า ห้าสิบ สิบแปด นะคะ Mac เอส เอส อาร์ กว้าง แปดจุดห้า ราคา แปดพันเก้าร้อย บาทนะคะ ชุดนี้ใส่ล้นหกรูตัวเตี้ยใส่แล้วไม่ล้นเลยนะคะ ชุดนี้หก อ่า แปดพันเก้าร้อย บาทค่ะนะคะ แล้วก็มีชุดนี้ค่ะ Mac Hammer นะคะ ล้อออฟโรดขอบ สิบหก เจ็ดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ราคาอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ล้อแฮมเมอร์ ยาง สองหกห้า เจ็ดห้า สิบหก ปี ยี่สิบ ค่ะ ยางเป็นปีแถมไปนะคะ นี่เลยนะคะ นี่ค่ะนะคะ ออฟโรดขอบ สิบหก นะคะ ชุดนี้ค่ะ ราคาเพียง เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะคะ ได้ล้อพร้อมยาง สี่ ล้อเลยนะคะ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทค่ะนะคะ แล้วก็มีชุดนี้ค่ะ แม็กหยดงะหยดน้ำ แม็กหยดน้ำงานยาชินะคะ ยางโอตานิ ปี ยี่สิบเอ็ด ค่ะ ออฟโรดขอบ สิบหก นะ ยาง สองห้า เจ็ดสิบ สิบหก ค่ะ ล้อหยดน้ำ ราคาเพียง แปดพันเก้าร้อย บาทค่ะ ชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเลยนะคะ ล้อหยดน้ำ ยางปี ยี่สิบเอ็ด ค่ะ นี่เลยนะคะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย บาทนะคะ หยดน้ำมีชุดเดียวเลยนะคะ แปดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็ต่อที่ชุดนี้ค่ะ ทะลุไปนู่นก่อน ล้อก้านยกนะคะ อันนี้ล้อก้านยก เอส ยู วี สีดำหยอดแดงค่ะ ยางนิโตะนะคะ ปี ยี่สิบเอ็ด ล้อยางสวยกิฟเลยนะคะ สวยกิฟเลยค่ะ เหมือนเบิกใหม่ ชุดนี้สวยสุดคุ้มมาก ใครหาก้านยกที่ใส่รถตัวเตี้ยได้ หรือว่าใครที่ใส่ก้านยกแล้วใส่ยาง สองหกห้า หกสิบ แล้วติดชุดนี้เลย ยาง สองห้าห้า นะคะ ได้ยางนิโตะด้วยนะคะ ก้านยกล้อสวยกิฟไร้ตำหนิค่ะนะคะ สภาพล้อคือเหมือนเบิกใหม่ ยางนิโตะ สองห้าห้า ห้าสิบแปด ปี ยี่สิบเอ็ด ค่ะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ เก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ ยาง สองห้าห้า ห้าสิบแปด ค่ะ ราคา เก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ แล้วก็มีชุดนี้ค่ะ Max ซี อี ยี่สิบ แปด แม็ก ซี อี ยี่สิบแปด นะคะ หูล้องานค่ะ สวยมาก ล้อสวยจริงๆนะคะ ล้อสวยมาก ยางก็สวยเลยนะคะ นี่เลยค่ะ ล้อ เอส พี พี นะคะ ยาง ยาง สองสี่ห้า สี่ห้า สิบแปด ค่ะ คู่หลัง สองเจ็ดห้า สี่สิบ สิบแปด นะคะ เป็นยางปี ยี่สิบสอง นะคะ ซี อี ยี่สิบแปด ใส่ล้นห้ารูหนึ่งหนึ่งสี่ ชุดนี้ล้อยางสวยกิ๊บเลยนะคะ ล้องานด้วย ราคาชุดนี้นะคะ อยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย บาท แปดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเลยนะคะ แล้วก็มีชุดนี้ค่ะ ที อี สามเจ็ด หยอดแดง ฝาดุมครบสี่ล้อเลย ได้ฝาดุมครบสี่ล้อเลย ยางดอกแน่นๆค่ะ ยาง สองสี่ห้า สี่ห้า สิบแปด คู่หลัง สองเจ็ดห้า สี่สิบ สิบแปด นะคะ ใส่ล้นห้ารูหนึ่งหนึ่งสี่ นี่เลยค่ะ สภาพคือสวยเลยนะคะ ชุดนี้ นี่ค่ะ ชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ เอาไป เจ็ดพันเก้าร้อย บาท ที อี สามเจ็ด หยอดแดง ห้ารูนะคะ ราคาอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาท ยางปี ยี่สิบสอง ค่ะ นะคะ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะคะ ชุดนี้ นะคะ ต่อไปมาดูกันที่เวลค่ะ นะคะ เดี๋ยวจะถ่ายเวลให้ชมนะคะ ต่อไปนี่เลย อันนี้แม็กเวลนะคะ แม็กเวลออฟลึก ชุดนี้ล้อสวยกิ๊บเลย ล้อเงา ล้อสวยกิ๊บเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ล้อเงาเลยนะคะ ไม่มีรอยนะคะ นี่ นี่เลยค่ะ ยางดอกแน่นทุกเส้นนะคะ ยาง สองสี่ห้า สี่ห้า สิบแปด ค่ะ คู่หลัง สองเจ็ดห้า สี่สิบ สิบแปด ค่ะ นะคะ ปี ยี่สิบสอง หนึ่งคู่ ยี่สิบสาม หนึ่งคู่นะคะ นี่ค่ะ ล้อยางสวยเลยชุดนี้ ราคาอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย บาทค่ะ นะคะ แปดพันเก้าร้อย บาทนะคะ แล้วก็มีชุดนี้ค่ะ แม็กเวลออฟลึก ใส่ล้นหกรูตัวสูงนะคะ ชุดนี้ ยาง สองหกห้า หกสิบ สิบแปด ค่ะ ใส่ล้นหกรูตัวสูงนะคะ ชุดนี้ล้อสวยเลยนะคะ ราคาชุดนี้อยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย บาทค่ะ นะคะ แปดพันเก้าร้อย บาทนะคะ ชุดนี้นะคะ นี่เลย แล้วก็มีแม็กเวลออฟลึกชุดนี้นะคะ ยาง สองห้า ห้าสิบ สิบแปด ค่ะ นี่ค่ะ ใส่ล้นหกรูตัวเตี้ย ชุดนี้ราคาก็อยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย บาทค่ะ แปดพันเก้าร้อย บาทนะคะ แล้วก็มีเวลชุดนี้อีกชุดหนึ่งนะคะ นี่เลย ชุดนี้แม็กเวลเหมือนกัน ล้อเงาเงาเลย ยางสอง สองแปดห้า สี่สิบ สิบแปด นะคะ คู่หลัง สอง สามหนึ่งห้า สามสิบ สิบแปด ค่ะ นี่เลย นะคะ ยางดอกแน่น นะคะ ชุดนี้ใส่ล้นหกรูตัวเตี้ย ชุดนี้ราคาอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะนะคะ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะคะ นี่ แล้วก็ด้านในยังมีอีกนะคะ ล้อเมกาออฟโรดก็มีนะคะ เดี๋ยวถ่ายชุดนี้ให้ชมก่อน แม็ก เอ็น ห้า เอส อาร์ อาร์ นะคะอ่าล้องานหนุ่มเม้งออฟจะลึกนะคะชุดนี้ออฟลึกมากล้อยางสวยกิฟนะคะยางเป็นโยโกเป็นยางโยโกค่ะ นี่เลยยางโยโกใช้ยาวๆเลยนะคะยางปียี่สิบสองค่ะใครหายางที่อ่ายางซิ่งที่จะใช้ยาวๆนะคะชุดนี้เลยยางโยโกค่ะใช้ยาวเลยนะคะแบบนี้ล้อสวยกิฟค่ะล้องานหนุ่มเม้งชุดนี้ราคาเพียง เก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ นะคะ เก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะแล้วก็มีล้อเมกาออฟโรดค่ะชุดนี้เลยล้อเมกาออฟโรดขอบยี่สิบนะคะชุดนี้กว้างเก้าออฟศูนย์ยางปียี่สิบสามค่ะ สองเจ็ดห้า ห้าห้า ยี่สิบค่ะล้อเมกาออฟโรดค่ะชุดนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะคะแล้วก็ล้อเมกาออฟโรดของเราก็จะมีชุดนี้อีกหนึ่งชุดนะคะนี่เลยล้อเมกาออฟโรดขอบยี่สิบนะคะชุดนี้กว้างสิบออฟลบยี่สิบสี่ยางสองเจ็ดห้า ห้าห้า ยี่สิบนะคะชุดนี้นี่เลยชุดนี้ก็ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทเป็นล้อเมกาออฟโรดนะคะ นี่เลยแล้วก็มีเวลชุดนี้ค่ะ เวลชุดนี้นะคะ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทค่ะแล้วก็มีเวลยางสองยางคู่หน้าสองห้าห้า ห้าสิบหลังสอง สองห้าห้า หกสิบนะคะชุดนี้นี่ค่ะ ชุดนี้นะคะราคาอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย บาทค่ะ นะคะแล้วก็มีแม็กเวลชุดนี้ใส่ล้นห้ารูยางสวยเลยนะคะชุดนี้ แปดพันเก้าร้อย บาทนะคะก้านยก เอส ยู วี ชุดนี้ยางปียี่สิบสองได้ยางออกแนวออฟโรดนิดนึงนะคะยางโตโยปียี่สิบสอง สองหกห้า หกสิบ สิบแปดชุดนี้ราคา แปดพันเก้าร้อย บาทค่ะ แล้วก็มีแม็กเวลชุดนี้แม็กเวลชุดนี้จะเป็นออฟลึกล้อเงาๆเลยยางปียี่สิบเอ็ดล้อสวยไร้ตำหนินะคะชุดนี้ราคา แปดพันเก้าร้อย บาทใส่ล้นหกรูตัวเตี้ยแล้วก็มีชุดนี้ค่ะ แม็ก เอ็น ห้า เอส อี ล้องานหนุ่มเม้งยางสองห้าห้า ห้าสิบนะคะชุดนี้ราคาอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทค่ะแล้วก็มีชุดนี้ค่ะล้อโปรวันกว้าง แปดจุดห้าสี่ วงล้องาน เอ็ม โป นะคะยางปียี่สิบสามนะคะยางสองหกห้า สี่สิบ สิบแปด สี่เส้นสภาพกิฟเหมือนเบิกใหม่ค่ะชุดนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทค่ะแล้วก็มีล้อ เอส เอส อาร์ นะคะกว้าง แปดจุดห้าสี่ วงเป็นล้อใหม่แกะกล่องรัดยางเปอร์เซ็นต์นะคะชุดนี้ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทค่ะแล้วก็มีแม็กออฟโรดขอบยี่สิบนะคะชุดนี้ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะคะใครอยากได้ออฟโรดขอบยี่สิบราคาประหยัดนะคะชุดนี้เลย เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะคะ แล้วก็มีแม็กเขากวางนะคะนี่แม็กเขากวางห้ารู เจ็ดพันเก้าร้อย บาทค่ะแม็กใบพัดขอบสิบแปดนะคะชุดนี้ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทค่ะแล้วก็มีล้อ ซี อี ยี่สิบแปดใครหา ซี อี ยี่สิบแปดนะคะ หกพันเก้าร้อย บาทใส่ล้นหกรูตัวเตี้ยล้อนาวาร่ามีหนึ่งชุดค่ะนาวาร่าตรงรุ่นเลยนะคะ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทแล้วก็มีชุดนี้ก็ ซี อี ยี่สิบแปดค่ะอันนี้ หกพันเก้าร้อย บาทค่ะ นะคะ นี่เลยแล้วก็มี ที อี สามสิบเจ็ดราคา สี่พั เก้าร้อย ราคาประหยัดนะคะเราก็มีนี่เลย อันนี้ ที อี สามเจ็ด หยอดแดง สี่พันเก้าร้อย บาทค่ะใส่รถหกรูตัวเตี้ย แล้วก็มีใบพัดขอบ ยี่สิบ ค่ะ แบบนี้ราคาก็อยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย บาทค่ะ นะคะ แล้วก็มีล้อแบบนี้ อันนี้ก็ สี่พันเก้าร้อย บาทนะคะใส่รถหกรูตัวสูงค่ะ ด้านในตรงนี้ยังมีให้เลือกอีกหลายลายเลยนะคะ นี่ค่ะล้อเวล นะคะ แล้วก็มีชุดนี้ล้อเวลกว้างเก้าออฟสามสิบห้านะคะ ใส่แล้วล้อไม่ล้นนะคะล้องานไทยยางปี ยี่สิบสอง อันนี้ใส่แล้วล้อไม่ล้นนะคะล้อเวลใส่รถห้ารูใส่แล้วล้อไม่ล้นค่ะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทค่ะ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะคะ แล้วก็มีแม็กเวลชุดนี้ เอ็น ห้า เอส อี ล้องานหนุ่มเม้ง อันนี้ก็อยู่ที่ ชุดนี้อยู่ที่ อ่า สี่พันเก้าร้อย บาทค่ะ แล้วก็มีแม็กเวลห้ารูชุดนี้อีกนะคะ นี่เอาไป สามพันเก้าร้อย บาทแม็กเวลห้ารู นะใครหางบประหยัดใส่กว้าง เก้าจุดห้าสี่ วงค่ะ สามพันเก้าร้อย บาทค่ะ นี่เลยเอาไปเลยนะคะ สามพันเก้าร้อย นะคะ นี่เลยนะคะ ร้านพูลูนยางแตกนะคะ สนใจติดต่อได้ที่เบอร์นะคะ ศูนย์ เก้า หก แปด แปด หนึ่ง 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 ห้า หก นะคะ หรือว่าจะแอดไลน์ได้ที่เบอร์นี้เลยนะคะ เป็นแอดด้วยเบอร์โทรค่ะ ศูนย์ เก้า หก แปด แปด หนึ่ง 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 ห้า หก นะคะ หน้าร้านรับเทิร์นล้อเดิมล้อแต่งทุกสภาพนะคะ เทิร์นล้อราคาก็จะลดลงอีก ราคาก็จะถูกลงอีกจากที่แจ้งนะคะ ต่างจังหวัดมีบริการส่งขนส่งทั่วไทยนะคะ มีปลายทางนะคะ นี่เลยนะคะ หรือว่าใครอยากจะมาดูมาชมของที่หน้าร้านนะคะ เข้า พิมพ์ชื่อร้านพูลูนยางแตกนะคะ จี พี เอส มาถึงหน้าร้านเลยค่ะนะคะฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ